สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการไขปัญหา 5 สกับอาจารย์จี๊ปนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาต สวัสดีอาจารย์จี๊ปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญอาจารย์จี๊ปแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ อาจารย์จารุวดี ปวรินทร์พงศ์นะคะ แต่ในวงการ 5 สมักจะเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์จี๊ป อาจารย์เป็นวิทยากรที่ปรึกษา และก็ผู้เชี่ยวชาญ 5 สค่ะ
โอเคค่ะ ก็ได้รู้จักอาจารย์ไปแล้วนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้าน 5 ส Award ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูฟังกันต่อ คราวนี้ค่ะอาจารย์ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพนักงานค่ะ ตัวเองตอนเด็กๆก็รู้สึกด้วยนะคะ และปัจจุบันเราก็เจอน้องๆหลายคน มีสัญญาณประมาณนี้ พนักงานหรือน้องๆค่ะ ชอบมองว่า 5 สมันคือภาระค่ะอาจารย์ อาจารย์ช่วยไขข้อสงสัยตรงนี้ให้นิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อาจารย์เรียน ก่อนที่จะพูดถึงข้อสงสัยที่อาจารย์เรียนถามมานะคะ อาจารย์ขอย้อนกลับไปนิดนึงถึงคำว่า 5 สก่อนแล้วกันนะคะ สิ่งที่อาจารย์จะพูดคุยให้อาจารย์เรียนฟังนี้
ยินดีค่ะ
พอดีว่าเตงได้โชคดีนะคะ ได้เข้าร่วมเป็น Train the Trainer 5 ส หรือ Thailand 5S Award นะคะ ในร่วมกับสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ผู้จัดประกวด รางวัล 5 ส ประจำประเทศไทยค่ะ และสิ่งที่อาจารย์ได้เข้าไปฝึกอบรมหรือเข้าไปเป็น Train the Trainer นะคะ ก็คือในโครงการของแลกเปลี่ยน ระหว่าง สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น หรือสสท.กับหน่วยงานหนึ่งของญี่ปุ่นที่เรียกชื่อสั้นๆว่า JIPMS นะคะ ซึ่งจะเป็นแก่นแท้ในการทำ 5 ส ในสไตล์ของญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นใช้คำว่า 5S for productivity นี่ก็คือที่มาที่ไป ถ้างั้นแล้ว 5 สที่อาจารย์จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกับอาจารย์เรียนวันนี้ อาจารย์จะยึดแนวทางของ 5 สเพื่อการเพิ่มผลผลิตใน วงการการประกวด Thailand 5S Award นะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวกล่าวถึงที่มาที่ไปให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ ที่สำคัญคือ 5 ส ในแนวทางของ Thailand 5S Award เนี้ยจะเดินสออยู่ด้วยกัน 5 ตัว คือสอแรกคือสะสาง ส2คือสะดวก ส3คือสะอาด ส4คือสร้างมาตรฐาน และก็ส5คือสร้างวินัย ซึ่งในการพูดคุย 5 สอาจารย์ก็จะพูดคุย ในสทั้ง 5 ตัวนี้นะคะ กลับมาที่คำถามค่ะ ที่บอกว่า เพราะอะไร นะคะ พนักงานในโรงงานบางครั้งจะมอง 5 สเป็นภาระ อันดับแรกเลยค่ะ ในฐานะที่ตัวเองก็จบทางด้านจิตวิทยามาด้วยนะคะ หรือว่าทางด้าน psychology มาด้วยเนี่ย อาจารย์มองว่า 5 สเนี้ย 20% คือตัวของแก่นแท้ของ 5 สหรือที่เราเรียกว่าเป็นองค์ความรู้ทางด้าน hard skill แต่อีก 80% เนี้ย เป็นการ อาจารย์ชอบใช้คำว่าเล่นกับคนที่ทำ5สเอง ก็คือต้องใช้ศาสตร์ของทางด้าน psychology หรือทางด้านจิตวิทยา เพื่อ ให้เขามีการขับเคลื่อน5สก็คือถ้าเราพูดง่ายๆคือ5ส ในโรงงานนะคะหรือที่เราเอามาทำในสถานที่ทำงานเนี่ยจะเป็นเรื่องของทางด้าน hard skill อยู่ 20% ส่วนอีก 80% นี้คือจะเป็นเรื่องของ soft skill ที่เล่นกับคนที่ทำ5ส นั้นจุดเริ่มต้นของ5สเนี่ยมันเริ่มที่เล่นกับคนที่อยากจะทำหรือต้องทำ5สมากกว่าอาจารย์มองตรงนี้นะคะซึ่งในหัวข้อหนึ่งที่อาจารย์ใช้คือคำว่า
อืม
5S Mindset นะคะก็คือกรอบหรือแนวความคิดเกี่ยวกับ5สของคนทำ5ส ว่าเขามีความเชื่อหรือความศรัทธา ในการที่จะนำ5สมาใช้เนี่ย มากน้อยแค่ไหน ตัวนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนพลังหรือคลื่นใต้น้ำที่จะกำหนดให้ เกิดพฤติกรรมเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ย ทางด้าน JIPMS เนี่ยเขาได้ดีไซน์ เขาเรียกว่า 5S House Model ก็คือบ้าน5สขึ้นมา ซึ่งถ้าบ้าน5ส นี้จะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เราต้อง เหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนการปลูกบ้านแล้วเราก็ต้องทำ5ส เป็น step step ตามแนวทางของ พิมพ์เขียวที่กำหนดไว้ นะคะ
อืมโอเคขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ซึ่งทางด้านญี่ปุ่น
เชิญเลยค่ะอาจารย์ต่อค่ะ
ค่ะ ซึ่งญี่ปุ่นเขาเรียกว่าการทำ5สแล้วจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับงานคือตัว5สจริงๆหรือเล่นกับคนที่ทำ5สจริงๆเนี่ย ให้เดินตาม แบบพิมพ์เขียวนี้ที่เราเรียกว่า 5S House Model ซึ่งพื้นฐานค่ะเขาบอกว่าคนเราอยากจะทำ5สเนี่ยอันดับแรกเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจและเห็นประโยชน์มันก่อน ถ้างั้นในการทำ5ส ในสไตล์ของ Thailand 5S Award จะเริ่มต้นด้วยคำว่าการให้ความรู้หรือ education หมายความว่าถ้าคนทำ5สเนี่ยได้เข้าใจแก่นของ5ส ก็จะเป็นพลังอย่างหนึ่งที่อยากจะ ขับเคลื่อนให้ตัวเองอยากทำ5สหรือถ้าเป็นศัพท์ทางด้านจิตวิทยาก็คือว่ามันเป็นการเล่นกับกรอบความคิด หรือว่าเป็นการ ใช้คำว่า growth mindset ค่ะ เมื่อพนักงานมี
อืม
growth mindset ที่ดีกับการทำ5สแล้วมันก็จะส่งผลไปถึงการกระทำและนำไปสู่พฤติกรรมใหม่ที่เกิดขึ้น งั้น growth mindset หนึ่งของที่จะช่วยให้คน อยากทำ5สคือ เข้าใจว่า5สมันคืออะไร คำว่าเข้าใจว่า5สคืออะไรคือมอง5สเป็นเครื่องมือค่ะ ก็คือถ้าเหมือนโรงงานก็ไม่ต่างจากเป็นประแจตัวหนึ่งหรือว่าเป็นรถเข็นคันหนึ่ง หรือเป็นเครื่องอุปกรณ์ความสะดวกอย่างหนึ่งที่เราใช้เป็นส่วนหนึ่งในการทำงาน นี่คือ mindset ตัวแรกเกี่ยวกับ5สเลยนะคะมอง5สเป็นเครื่องมือค่ะ ไม่ใช่เป้าหมาย แต่5สตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คนทำงานนี้ทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แต่ในภาพรวมขององค์กรคือนำไปสู่คำว่าการเพิ่มผลผลิตหรือ productivity นี่คือจุดแรกนะคะจุดที่2ค่ะเห็นประโยชน์5ส ถ้าเป็นภาษาของทางด้านจิตวิทยาเชิงบวกนะคะหรือ positive psychology เราก็มองว่า จับถูกค่ะ5สมีจุดดีตรงไหน5สมันจะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นยังไงหรือ5สมีประโยชน์กับตัวคนทำเองยังไงมั่ง ถ้าเกิดพนักงานเข้าใจตรงนี้ที่เป็นแก่นแท้ของ5สเนี่ย เขาก็จะเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ย5สมันคือตัวช่วยนะ5สมันคือทำให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ถ้าเปรียบเทียบคือ5สอาจจะเป็นเครื่องมือหรือเปรียบเป็นเหมือนรถเข็นนะคะ ที่จะช่วยให้เรา ทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นไม่ได้แบกรถเข็นแต่ให้รถเข็นนี้ทำหน้าที่ของมัน นี่ก็คือคำว่า5ส
อืม
แล้วถ้าเกิดพนักงานเข้าใจตรงนี้รู้ตรงนี้แล้ว mindset ปรับเปลี่ยนไปคือมีความเชื่อและศรัทธาว่าเฮ้ยถ้าเรานำ5สมาใช้เนี่ยมันจะช่วยให้งานเราง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะ พนักงานก็จะเริ่มเปิดใจรับ5สเข้าไปแล้วก็จะมีการปรับมุมมองตัวเองใหม่ที่เราเรียกว่าปรับกรอบความคิดเราใหม่จาก Fixed Mindset ว่า เราต้องแบก5สไว้นะกลายเป็น Growth Mindset คือ5สช่วยเราได้มากนะ5สมันช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น5สกลายเป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตในการทำงานเราเปรียบเหมือนเครื่องมือตัวหนึ่งไม่ต่างจากที่เราต้องใช้คอมพิวเตอร์ไม่ต่างจากที่เราต้องใช้เครื่องจักร ในการทำงานให้กับเราแล้วจะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์
นี่ก็คือสิ่งที่จะตอบ ค่ะ
ค่ะเท่าที่พอสรุปก็คือว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราไปกังวลกันที่ 20% ที่ กระบวนการและเป็น hard skill เนาะแต่เท่าที่ฟังอาจารย์แล้วเหมือน 80% ที่เป็นอุปสรรคในการทำ5ส ถูกไหมคะก็คือเรื่องของ
ถูกต้อง ค่ะ
soft side คราวนี้เนี่ยถ้าในฐานะที่เราเป็นคนเอาไป
ค่ะ
implement น่ะจะเป็น owner project หรือจะเป็นหัวหน้าก็ตามแสดงว่าเราจะต้องทำให้เขาเห็นว่า5สอ่ะมันคือเรื่องของเครื่องมือไม่ใช่สิ่งที่เป็นภาระแล้วเอามาแบกเหมือนคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้น่าจะไขข้อข้องใจได้พอสมควรเพราะในฐานะหัวหน้างานคนหนึ่งอะค่ะเราก็ชอบยัดเยียดอะค่ะอาจารย์ <laughs> ให้เขารู้สึกว่าต้องทำ5สอะไรเงี้ยแล้วไปผูกกับ
ค่ะ
KPI มันก็เลยยิ่งเป็นอุปสรรคไปใหญ่
ค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ